สวัสดีครับพบกับช่องพรานตั้มบ้านนาChannel ครับ วันนี้พรานตั้มพามาดักกบครับ
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด
ถ้าเหยื่อลูกปลาหมอที่เราหาไว้ครับ
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ
นี่ไม้ครับไม้อยู่ข้างหลังนี่ครับ เดี๋ยว เราจะดักคลิปหลังครับคลิปหลัง ทำไม้ทำน้ำตื้นๆครับ มันนี่คำเลยครับดัก เดี๋ยวเราจะรอดูครับ ดักแล้วดึกๆเราจะมาดูจักรอบครับว่า ไม่ได้ดูหรอกครับดูมาเฝ้าเฉยๆครับว่าว่ามันมีคนมาลักครับ ว่าคนเห็นเที่ยวมาสองคนสามคนว่าจะมาหาหนูครับไม่รู้ว่าจะมากวน ตรงที่เราดักไหมครับ เดี๋ยวยังไงรอดูผลงานครับยังไงจะ ให้ดูตอนเก็บครับเช้าครับเช้าในเก็บครับ นี่แหละครับลูกเหยื่อของเราครับ ที่เราจะไปดักกบวันนี้ครับ ปลาหมอหน่อยครับ จะใส่แบบเป็นๆนะครับแบบนี้ไปดักใน เงียบครับเลยครับเดี๋ยวเราไปดูครับ นี่ครับ หมายดักเงียบแล้วครับวันนี้เราจะมาดักกบอยู่หน้าปิกนิกครับเราดูว่า จะหมานไหมครับนี่ครับหน้าปิกนิกครับ นี่ครับ ของดักเราครับ เหยื่อปลาหมอครับ เดี๋ยวเราไปดักกันเลยครับมีซิปหลังครับเราดูว่า ปลามันจะได้ไหมครับว่าจะเอ้ยไม่ใช่ว่าปลากบจะเข่าไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปดักกันครับดักบน นี่ครับน้ำน้อยๆอย่างนี้ครับ ทำอีกหน้าน้ำน้อยๆครับ
พ่อดูนี่ครับ
เราจะ ดักซิปหลังครับวันนี้ครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดักกันเลยครับ นะครับนี่ครับเราจะมาดัก ตรงบนน้ำตื้นๆนี่ครับ นี่ครับ น้ำตื้นๆนี่ครับ เราจะมาดักมันน้ำตื้นๆครับ กบจะอยู่ตรงน้ำตื้นๆจะ เปียกให้นิดนึงให้ ให้ปลามันอยู่ในช่องครับ ช่องน้ำบน วันนี้ครับ จะได้ดินครับ ให้มันลงมันจะลงไปอยู่บน บนมีน้ำ ปลามันจะดิ้นครับ นี่ครับ ทีนี้เราก็ ทำปากรูให้มันเตียนๆให้มัน มันเป็นเปลี่ยนครับ นี่ครับ นี่ครับ ปากรูเข้าให้มันเป็นเปลี่ยนครับ สองฝั่งครับ นี่ครับ เป็นเปลี่ยนครับสองฝั่งครับ ที่มา ทำฝั่งนี้ครับ ขวดเดือนครับ กบมันชอบบน เตียนเตียน นี่แล้วเราก็ เอา ดินทับทางคางไว้ครับ เผื่อมันเข้าแล้วที่นี่มันจะได้ ไม่กระติดให้เงียบเราไปหนี้บนนี้ครับ นี่ครับ พักไว้ตรงฝั่งครับ ทับบนครับ ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ สองฝั่งครับ นี่เรา ฟางกบครับ พิดไว้ข้างบน จักหน่อย นี่ นี่ครับ เรียบร้อยครับหลังหนึ่งเลยครับ เดี๋ยวเราจะดักทั้งหมดสิบหลังครับ ครับ สิบหลังครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดักกันเลยครับ เดี๋ยวที่คำก่อนครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูเลยเราจะ ว่ามันจะเข้าไม่เข้าครับเดี๋ยวเราจะได้ดูกันครับ ไปครับดักกันครับ มาครับ ตอนนี้เราก็ดักเซต เมื่อเรียบร้อยแล้วครับสิบหลังครับ เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่ามันจะเข้าไม่เข้า มันจะกินปลาเข็งไหมครับมันจะกินปลาหมอไหมครับ ไม้แบบนี้ครับ ไม้หน้ารถเกี่ยว ดูแล้วถ้ามีกบกับกบจะไม่ใหญ่เท่าไรแล้วครับไม้แบบนี้มันจะ กบใหญ่มันอาจจะลงคลองครับ นี่ครับ โอ้ดักไปถึงนู่นครับสิบหลังครับ เดี๋ยวเราติดตามผลงานครับว่า จะหมานไม่หมาน นี่หลังหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยครับ เราจะรอดูครับว่า พวกนี้จะเข้าไม่เข้า นี่ครับ เดี๋ยวดึกๆเราจะมาดูรอบหนึ่งครับ ดูแต่ว่าน่าจะ ดูเฉยๆครับดูเผื่อมีคนมา มาขโมยครับเห็นมาจากกี่สองคนครับ เดี๋ยวเราจะ มาดูมาเฝ้ามายามมันเฉยๆครับเราจะจะยังไม่ ไปเปิดดูครับว่ามันเข้าไม่เข้า นี่ครับ เดี๋ยวติดตามผลงานเลยครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกบที่เราดักไว้เมื่อคืนครับวานตอนเย็นครับ เราไปดูครับว่าวันนี้มันจะเข้าไม่เข้าครับ ไปครับไปดูกันเลยครับ อืมเขาอยู่ครับกบหน่อยครับ สองตัว เขาอยู่ครับเขาอยู่ งูเขาครับ อืม ยังใหญ่ เข้ามายังไง หากินปลาครับ อืมเต็มลานเลย เปิดให้มันออกครับ เปิดไงนอกนี่ ครับผลงานมันนี่ครับ ได้อยู่ สิบกว่าตัวครับ นี่ กบครับ ดักเหยื่อปลาหมอสดครับ หมานอยู่ครับ พอดี ขัวอยู่เยอะครับนี่ กบนาครับ ก็จะเช้าครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องพรานตั้มบ้านนาChannel ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพรานตั้มจะพาไปหาอะไรอีก จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ